มามึ war! War! ้นว <pod> ัวมาเลยบัขคาัึมาทากินวัมึงเอ้ยขอให้มใจตุดทายมาห้มึงเอยคสเชอวาอยู่ไห

กูยากว่าอืนจนอะไรกาสิตัวกูทนโอ้ยคำกูเป็นตังซี้อหาเมนไ้ตายเกิตายนี่ตายนิ่มตายโคตรตายหัวใครเอ้ยหาซีเบอมันเอ้ยหากินหัวมึงเอ้ยหากินตูเล่บหาตูเล่ดีหัวบวายบ้านบาอะไรเพิ่นบุญชักเส ไอ้ไก่ก็ยัยปนน้นไอ้ไกยไอ้ไ่กัปนน้ว่าว่าควงกันแล้วมว่าบึบึงบึบึบบกันอะไระควไนจักวไอ้บ้านเหื่งว่า บ่าบบบุบบุบบุบแม่สีแม่แม่คูแม่คูคูแม่หมาทีแม่ไม่เคยพีเปาะพี่ป้อพี่ป้อพีเ้ยีแม่บางหัวีหาไทยีแม่ีแม่ชูร เส้นเลยไชเป็ยนไปใชุไชเจาดข้าไปขาตนี้เป็นกาเป็นซะคนทิ่ังกระดักกระโดดใหญ่ที่ตายใหญ่แล้วมา เื่ออะไรเนี่ไอ้เรื่อเอ้ยมาสิแม่เ er ้ยมาเอ็มูกเปิดตลาดมืเอยเฮ้ยฮ่าจี่ตัววัววิฮาทิ่วัวปวกเพื่อพอ้ขวงเห่งกบพ่อมาอยู่ที่ฆ่าฆ่าวับก็ฆ่า เจ๊พายกูเลยมึกมึงมึงเลยกูคำกูกูบ้คานเลยพ่อมึงลูกกูยิงจะฆ่าบักขวงอีขวงอีมาซีแม่มึงเลยโยกลูกหมาดิวอากันแล้กันรู้อะไร

Hãy <laughs> subscribe <laughs>